การปราบปราม คอลเซ็นเตอร์ ก็ยังปราบไม่หมดนะคะตราบใดที่ยังมีบัญชีม้าและล่าสุดไปพบผู้ต้องสงสัยที่เชื่อมโยงไปยังบัญชีม้าเป็นผู้ใกล้ชิดเกี่ยวกับธนาคารพาณิชย์ด้วยตำรวจไปตรวจสอบธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีหลังพบพนักงานเปิดบัญชีเงินฝากและเชื่อมโยงไปยังขบวนการ คอลเซ็นเตอร์ กว่า หนึ่งร้อย บัญชีขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเร่งขยายผลในการปิดช่องโหว่ก่อนจะยกระดับเข้มงวดบัญชีเงินฝากของชาวต่างชาติค่ะ ตำรวจกว่า ยี่สิบ นายตรวจสอบธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งถนนสุขุมวิทพัทยากลางตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเพื่อเก็บหลักฐานและสอบปากคำผู้จัดการสาขาและพนักงานธนาคารที่เกี่ยวข้องอีกสองคนหลังพบพฤติกรรมต้องสงสัยเชื่อมโยงกับการเปิดบัญชีให้กับกลุ่มชาวจีนที่ถือวีซ่านักท่องเที่ยวและมีความเกี่ยวข้องกับขบวนการ คอลเซ็นเตอร์ ที่ถูกจับกุมในกรุงเทพมหานครมากกว่า หนึ่งร้อย บัญชี ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวถึงกรณีนี้บอกว่าชาวต่างชาติอ้างว่าขอเปิดบัญชีเงินฝากเพื่อรองรับธุรกรรมการโอนเงินสำหรับการซื้ออาคารชุดแต่ระบบตรวจสอบของธนาคารไปพบข้อพิรุธจึงรายงานและนำไปสู่การเข้าตรวจสอบของตำรวจ โดยสำนักงานใหญ่ได้ออกคำสั่งให้พนักงานดังกล่าวออกจากการเป็นพนักงานพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ นอกจากนี้แบงก์ชาติได้ส่งผู้ตรวจสอบประสานงานทำงานร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงในการตรวจสอบเชิงลึกเพื่อหาช่องโหว่ก่อนพิจารณาทบทวนเงื่อนไขการเปิดบัญชีเงินฝากของชาวต่างชาติเกี่ยวข้องกันหรือไม่
เราก็ต้องสแกนดูทางระบบว่ามีช่องโหว่ตรงไหนเราต้องยกระดับความปลอดภัยตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าค่ะ
คืออาจจะต้องมีการปรับเกณฑ์เพิ่มเติมกรณีเปิดบัญชีของคนต่างชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะต้องเรียนว่าตอนนี้เกณฑ์เปิดบัญชีคนต่างชาติในในเกณฑ์ของแบงก์ชาติเองเนี่ยเราเน้นในเรื่องการทำ เค วาย ซี นะคะก็คือมีการ dip chip มีการเช็ค โดป้า คือฐานข้อมูลกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มี Face Recognition แต่ไม่ได้แยกระหว่างคนไทยกับคนต่างประเทศเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวคงต้องเข้ามาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าจุดโหว่ของเคสนี้จริงๆคืออะไรนะคะเดี๋ยวอาจจะต้องขอเวลาให้ผู้ตรวจสอบเข้าเข้าไปดูแล้วก็เอาออกมาดูเคสกันอีกทีหนึ่งค่ะ
สำหรับเกณฑ์การเปิดบัญชีเงินฝากของชาวต่างชาติปัจจุบันกำหนดเอาไว้ว่าต้องเป็นบุคคลที่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศหรือว่า work permit หรือเอกสารรับรองจากสถานศึกษาค่ะเพื่อพิสูจน์ว่ายังอยู่ระหว่างการศึกษาอยู่ในไทยโดยสถาบันการเงินก็สามารถกำหนดเงื่อนไขหรือเอกสารเพิ่มเติมได้ตามนโยบายของแต่ละแห่ง